International fans there.
Thank you for coming today. I'm so excited. สวัสดีครับผมเอิร์ธ ทุกคนไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะเพราะเรามีอะไรฮะ อะไรอ่ะ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมีอะไรนะฮะ เก่งมากคุณจอบทุกคน
เสียงดังฟังชัดมากนะ
ก็ขอให้ทุกคนนะฮะทาเลยตอนนี้ถ้าใครมี
ตอนเด็กๆอ่ะเราใช้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบว่าเราทำให้ผิวดีเราแบบท้าแดดสู้ลมสู้แดดมาโดยตลอดดี
แต่เขาเพิ่งเป็นสูตรใหม่เพิ่งออกเลยนะใช้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช้สูตรอื่นมาตลอดแต่วันนี้สูตรใหม่ก็เลยต้องขายสูตรใหม่
อ่า นี่ไงนี่ไง
แล้วก็รู้สึกว่าลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว อะไร ทำไมจะแหละ
โอเคต่อเลย
นั่นแหละคือเราใช้มาสักประมาณแบบช่วงที่เขาออกมาใหม่ๆรู้สึกว่าเฮ้ยพอใช้แล้วอ่ะมันมีความบางเบาไม่เหนอะหนาหน้าคือทาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่วอก ซึ่งรู้สึกว่า the best มาก
อืม
ทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกันแดดได้จริง ของคนจริง
<laughs>
วันนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ
ไม่ได้มาเล่นๆขอคนที่ทากันแดดจริงๆเท่านั้น
ยังไง เออ
ฉันเป็นพวกคาเลน
ฮะ
โดนแดดไม่ได้ก็เลยต้องทากันแดด
อ๋อ
เพราะว่าแดดของเมืองไทยเนี่ยมันร้อนมาก